CBG device。
งานยุ่งไม่มีเวลาใช่ไหม นี่เลย Hot and Cold Skin Booster เครื่องนวดอัจฉริยะที่ช่วยให้สปาหน้าเองได้ง่ายๆ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ยกกระชับ แถมยังช่วยรับครีมบำรุงเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึก โหมดความร้อนสามารถปรับได้ถึง ห้า ระดับ และสามารถเปิดสั่นได้ด้วย โหมดความเย็นก็ทำได้เหมือนกันนะ ก่อนเริ่มนวดทำความสะอาดผิวหน้า พร้อมลงมอยเจอไรเซอร์ เริ่มนวดด้วยโหมดความร้อน คลึงเบาๆบนผิวหน้า โหมดความร้อนจะช่วยเปิดรูขุมขน ทำให้ moisture ซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างเต็มที่ และเปิดโหมดความเย็นต่อ นวดคลึงวนไปเบาๆ เพื่อปิดรูขุมขน ล็อก moisture ทำให้หน้าใสขึ้น ใช้แล้วให้ความรู้สึกผ่อนคลาย แถมยังช่วยให้ผิวหน้ารับครีมบำรุง และเก็บล็อกความชุ่มชื้นได้อย่างเต็มที่ รับประกันสินค้า หนึ่ง ปี เพียงลงทะเบียนที่ CBG Device Official Account
CBG device。